สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเด็กชายได้เกียรติบัตรครั้งแรกรีบกลับบ้านเอาไปอวดรูปพ่อถามเสียงสั่นพ่อดีใจไหมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสะเทือนใจที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลโดยเว็บไซต์ต่างประเทศที่ชื่อว่า South Star ได้เผยเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่สุดแสนจะสะเทือนใจหลังจากที่เด็กชายได้เกียรติบัตรถึง4ใบเมื่อเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีแรกโดยหลังจากที่เด็กชายกลับมาถึงบ้านเขารีบตรงไปที่รูปถ่ายของพ่อที่ล่วงลับไปแล้วเพื่อเอาความสำเร็จของเขาไปอวดแล้วถามว่าพ่อได้เกียรติบัตร4ใบพ่อดีใจไหมแม่ของเด็กชายคนนี้แชร์เรื่องราวพร้อมระบุข้อความว่าฉันรู้สึกเสียใจแทนลูกชายขอบคุณที่พยายามอย่างหนักเพื่อความสำเร็จฉันสัญญาจะทำหน้าที่แทนพ่อชดเชยให้กับคุณและฉันจะตอบแทนพ่อเมื่อลูกประสบความสำเร็จรักลูกชายของแม่ทันทีที่เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์บนสังคมออนไลน์ต่างก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมากหลายคนต่างประทับใจกับเรื่องราวความสำเร็จของเด็กชายคนนี้ที่ได้กระทำลงไปอย่างไร้เดียงสาและเข้าใจหัวอกของเด็กชายคนนี้โดยชาวเน็ตบางรายระบุข้อความว่าเพราะฉันก็มีลูกเลยเข้าใจอารมณ์เจ็บปวดขอให้ลูกของคุณเชื่อฟังและตั้งใจเรียนให้ดีพ่อบนสวรรค์จะต้องดีใจและภูมิใจในตัวลูกมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแค่เห็นภาพก็อยากจะร้องไห้แล้วขอให้ลูกของคุณแข็งแรงเรียนเก่งๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าบางครั้งการที่ลูกเข้าใจเรื่องต่างๆก็เป็นเรื่องดีแต่เมื่อมองความจริงเบื้องหลังการโตก่อนวัยคืออดีตที่เจ็บปวดขอให้ลูกของคุณเข้มแข็งและว่านอนสอนง่ายตั้งใจเรียนให้ดีพ่อจะได้พักผ่อนอย่างสงบขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ